สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
มาจ้าวันนี้มีเมนูอะไรเนาะแมรี่นี่
วันนี้จะต้มปลาแขยงจ้าถือปลาแขยงเข้าโลหนึ่งจ้านี่นะโลละ60
โอ้นี่เด้อจ้า
บาทจ้าเดี๋ยวจะมาต้มให้ FC ดูจ้า อันนี้ก็เอาไอ้ พริกแกงก่อนนะจ้านี่แมรี่ต้มไอ้เอาไอ้ใบไอ้มะกรูดก็หอมกระเทียมแล้วก็ ตะไคร้ใส่เพิ่มเลยจ้าเด้อพอจะได้หอมๆอีกจ้า อันนี้ก็พริกแกงลงเลยเนาะจ้าเนาะ คนให้พริกแกงมันละลายก่อนจ้ะ
อันนี้แมรี่สูตรต้มแบบเปรี้ยวเด้อจ้ะนี่
อันนี้ก็ ปรุงรสไปเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำปลาจ้า อันนี้ก็ผงนัวจ้า อันนี้ก็มะขามเลยจ้ะนี่แม่รีก็จะใส่เป็นฟักเลยจ้ะเวลาถ้าหลุดเปรี้ยวมันมาก็จะได้ตักออกเลยจ้ะ ตามมาด้วยปลาจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า พอมันตัวหน่อยเนาะจ้ะก็ไม่ต้องหั่นมันนั่นจะเอาทั้งตัวเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกเนาะจ้ะเนาะ
จ้า นี่ก็เดือดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่
นี่ก็ ได้ที่เลยเด้อจ้ะ น่ากินเลยจ้ะทีนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะอันนี้ก็ใบหอมก็ไอ้ผักชีจ้าใส่ไปเลย ต้มแซ่บต้มแซ่บปลาจ้ามาเด้อจ้ะไปกินต้มแซ่บปลาไอ้ขยงกับแม่ลีเด้อจ้ะเด้อรู้แต่ละอู้น่ากินเด้อจ้ะ มาเด้อจ้า
มากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
จ้า
วันนี้มีเมนูอะไรเนาะน้องแก้ม
มีแกงขี้เหล็กค่ะมีต้มปลาค่ะมากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
เออวันนี้เสียงชัดแจ๋วเด้อจ้ะนี่ เมื่อวานนี้โดนดุเป็นไงดึงเลยเนาะวันนี้
เสียใจไหม
ไม่ยิบหลุดสักทีเรา
เหมือนยิบหลุดเลยเหมือนจ่ายยิบหลุดเลยใช่ไหม
จ้ะมากินข้าวด้วยกันนะจ้า
มาเด้อจ้ะเด้อมากินต้มปลาเสร็จๆกับแม่ลีเด้อจ้ะเด้อ
มากินต้มปลาไข่กับน้องแก้มด้วยจ้า
สวัสดีจ้ามาจ้ะ นี่ก็ได้เวลากินข้าวเหมือนเดิมจ้ะเลิกงานกลับมา
วันนี้ต้มปลาจ้าพอดีพอหนองโยมาเข้ามาขายปลาพอดี
ยังมีซุปปลาด้วย
นั่นพี่โยก็ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ล้างขมิ้นนะจ๊ะวันนี้
กินปลาได้ แม่
ทุกทีพี่โยจะอยู่ในคลังยาคอยสั่งซื้อยาแต่วันนี้ต้องได้ไปล้างขมิ้นด้วยจ้ะ
ยายดูไข่สิ ยังใหญ่เลย
มันจะดูของแม่นึกว่ากินด้วยนะ
ไม่ดูของตัวเองก่อน
ไม่ดูของเจ้าของเลยนะดูแต่ไข่แม่นี่
เอาใส่แต่อันนี้ ก็ได้
เอาใส่กันนี่ก็ได้เอาล้างให้เอง
ใช่
อร่อยด้วยจ้ะนี่
ลูกจิตเอ้ยถ้าดูอยู่ก็วันนี้แม่ก็ไปทำบุญในถนนสายชีวิตไทยเพิ่มอีกแล้วเด้อลูกวันนี้แม่ก็ไปบริจาคแต่เขาจะทำถนนเขาวัดนะลูกอันของ ลูกมากก็ทำไว้ตั้งแต่หลายวันเลยจ้ะอันนี้ก็ไปเลยลูกจิตก็บอกคนนั้นมาที่ให้ว่าเมลี่เอาไปทำบุญได้เมลี่ก็เลยว่าเมื่อเช้านี่ก็เดินไปจดรายชื่อใกล้ ผู้ใหญ่บ้านเข้าให้แล้วจ้ะ ถนนสายแห่งชีวิตน่ะจ้ะเขาทำเขาวัดนั่นแหละจ้ะแม่ก็ไปทำแล้วให้แล้วเด้อลูกเด้อ
เขาไปเจออะไรก็ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่
ต้มยำปลาขะแยงด้วยจ้ะนี่
ใช่ไหมบ้าง แม่กับไข่เห็นแม่
แม่ลี่ลืมชิมไปจ้ะเมื่อกี้นี่
มันแข็งกว่าก็ไม่ได้สับไข่เห็นหน่อย
เดี๋ยวต้องไปเอาเองแม่ว่ามันเจืองจืดนะจ้ะเดี๋ยวไปขอเอาน้ำปลาใส่ตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ
ไหน ก็เอาให้ดู
มันเอาออกไม่ได้ ไม่เอาออกได้
เอาให้ดู
แม่ลี่ก็ไม่ยอมบอกด้วยจ้ะบัดจืดให้ไปเอาน้ำปลา <laughs> ลูกไปเอาเองเลยจ้ะ
แม่ลี่ไม่ได้ชิมได้จอนนั่นเลยดูมันคือจืดจ้ะมันเป็นกับปากแม่ลี่ได้ก็ไม่รู้หรอกจ้ะ คนก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปตรวจจะว่าอู้ยทำไมเค็มจังเหมือน
หนูมาสดหนูอยากจะของ
ของหนูมีส่วนตัวแหละใช่ไหมลูก
แล้ว
หล่อนด้าสดเก่งหล่อนเหือแตกเลยจ้ะ
ปลาขะแยงก็มีแต่ปลาไข่ด้วยจ้ะนี่ไข่เต็มท้องเลยจ้ะนี่
คนเห็นใครเยอะ
และเห็นตัวใครเลยใช่ไหม ตัวเป็นร้อนก็ลอยอากาศก็ร้อนด้าเหือแตกไปแข่งกันไปเลยจ้ะ น้องเก่งก็ตักไปให้โปดา
โอ้จะถามคุณเลย ไม่ได้นะเขาจะหาอะไร
มีแต่ตัวเท่าๆกัน จะสงสัยโรคเดียวกันเลยเหรอบ้านนี้
บานข้าวเดียว
เป็นเลย
ไปหาบอลที่ว่า ปอนไปหาน่ะ
ไหนนะ
ปอนกับแฟนไปหาน่ะ
คลอง
แต่คลองงามน่ะ
จากของตะละเพชร
คลองน้องไผ่
นี่
เดี๋ยวให้น้ำทั้งหัว
น้ำแห้งแล้วมันเริ่มหล่นแห้ง
น้ำเริ่มแห้งมันร้อนน้ำตำคลองตำเหมืองก็เริ่มแห้งแล้วจากนี้ปลาก็เริ่ม
แล้วทาง
เยอะ
ขนาดบ้านไม่ดีเป็นคลองริมคลองจักรราชนะจ๊ะก็ยังแห้งขาดห่วงเลยเด้อจ้ะบางนี่เขาก็ลงปลากันจ้ะเขา นั่นลงปลาแบบเอาเงินเข้าหมู่บ้านนะจ๊ะเขาก็ได้กันคนละหลายโลจ้ะได้มากอยู่ปลา มันน้ำมันขาดห่วง แล้วก็จะแหล่งไปอีกนานไม่ดอกจะเด้อนี่นะ
นะคะต้นมะขามเปรี้ยว
ก็ออกเปรี้ยวจังหน่อยแล้ว แตะให้มันละลายบ่ลูกประหยัดออกเปรี้ยวจังหน่อย คนให้มันละลายไปเลยจะได้เลย แม่ก็กลัวจะเปรี้ยวมากไปพูดแตะไปเลย
เปรี้ยวอีกอร่อย
ออกเปรี้ยวจังหน่อย ปลานี่มันกินง่ายอยู่ตรงมันกลางไม่มากมันนั่น
โยขออนุญาตดูดหัวเด้อจ้ะ
หนูอยากสึกอยู่คนเดียว
อืม
ใครกินเนี่ยตึกอยู่คนเดียวลูก
หนู
ยายก็โดนโอ้ยน้ำหมดจะไม่ ขาดน้ำไม่ได้ด้วย
แล้วหนูก็จะมีคนอยู่ก็กลัวจริง
คนอยู่บ้านซื้อน้ำแข็งวันละ30 บาทแล้วนะ
ก็ยังวันนี้นะไม่ได้หากระถังมาเอาน้ำแข็งลงเป็นถุงไปเลย จะได้ไม่ต้องวิ่งซื้อ ทีละ10 บาททีละ5 บาท
สั่งเขามาลงให้เขา
มันเดี๋ยวผมไม่มีถังเดี๋ยวเขามีไหม
สั่งถังเขาจ้ะถังรถน้ำแข็งก็ต้องมีสั่ง
มีใช่ไหม เอาไว้ทีละถุงก็เลยน้องแน่นก็มาเอาไป ถุงหนึ่งผมมานั่นเอา แล้วจะได้มาตักเอาไปไหลไปเอา อู้นี่แกงกิเล็กนะ ตัวนี้ผมมา
อร่อยเด้อจ้ะนี่ พี่โยนางเงียบนี่คือกินอร่อยเด้อจ้ะนี่
ต้มปลาอร่อยไหมน้องแก้ม <laughs> มาเด้อจากใครยังไม่กินก็มากินผมก็ไปรีได้เด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ
เนื้อกินตัวเหลืองเขา
เห็น FC บอกอยากมากินด้วยแม่รีก็อยากให้มากินจริงๆเลยแต่ได้
หนูกินตัวเดียวเขาประมาณนี้เลย
โอ้เก่งเก่ง ลูกเก่งเนาะ น้องแก้มเอาถุงมานู่นมาเถอะลูกมา ทำไมยายด่าเออนั่นนะยาย
ช่วงนี้น้องนิ้งกับเขากะกลางคืนนะจ๊ะนี่เลยไม่ค่อยได้เห็นมานั่งกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ
มาวางข้างล่างมาข้างล่างลูกมาข้างล่าง มาข้างล่างเออมันจะได้วางของแม่นวางเลย
เขา หวงหัวเลย
หัวไป
แม่แม่แม่แล้วไม่
แต่ว่าต้มปลานี่ถ้าได้ดูหัวมันก็อร่อยดีแต่จ้ะ
แม่ทำไมเขามันตรงนี้
มันจึงนั่นมัน
เหงื่อมันลงทั้งกาย
ใช่เนื้อหนักลง
ตาแม่
พอดีเจอใบเข็ดเนื้อเลยจะแสบตาแบบ โอ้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 
โอ้ โห
ขากระโดดน้องแก้ม
จะป๋าสิแม่
ปลายังไม่ตาย
แล้วป๋าก็ลงสระนี้ก่อน
ป๋าจะลงสระนี่
เห็นไหม ใช่ป๋ากำลังจะกระโดดไปหาสระ
สระอยู่ตรงไหนเนาะ
ว่าตายแล้วทำไมยังดิ้นได้นี่น้องเกด
เออทำไมมีป๋า
ปลาอะไรลูก
จะใครเอาปลาของหนูไปแล้วทำไมเอาตัวใหม่มาให้หนู
ก็ตัวเดิมนั่นแหละลูกแล้วใครจะเอา
เดี๋ยว เอาไข่ออกไปออกแล้วนั่นนะ
แม่นี่แหละ
หนูกินตัวแรกก็ไม่เหมือนเลย แม่มาแย่งของหนูไปก่อน
ตรงนี้ไม่กิน
หลักลูกเนาะก็กลัวเจอนั่นเองเนาะ
หนูกำลังกิน หนูกำลังกินตัวแรกอยู่
จับให้เลยลูก
เป็นอะไร
วันนี้ทำไมยังปลากระโดดหรือบุกระบาดกันใหญ่เลย
เอาไปคือหนูจะเอาแบบเหมือนอันนั้น อร่อยไหม แม่บอกยังไม่อยากกินเลย
เวลามีต้มยำหรืออะไรอย่างงี้พี่โยก็ชอบสูตรน้ำนี่นะจ๊ะหรือแกงอะไรที่ว่ามีน้ำให้สูตรนี้นะจ๊ะ
หนูเราจะบางคิวก็อยากสุดเลย
กดน้ำมันก็คงคอดีเดี๋ยวกินเขา ปลากระแยงกับปลากดน่ะมันกินง่ายอยู่ มันกลางมันไม่มีมาแต่มากมันมีเป็นนั่น มันก็กินได้ดี กินไม่ต้องหัวกลาง
หนูไม่กลัวอะไรเลยหนูกินแบบ
แต่ต้นดีบางอย่าง
หนู ไม่กลัวอะไรเลยหนูกินแบบตามสบายไม่สนใจอะไรเลย
ไข่นั่นแหละของหนูกินไข่เนาะ
หนูเอาไข่เนี่ย หนูรู้สึกหนูกินปลา
ยายกินตามสบายไม่ได้เราต้องรู้ดีๆ
ของหนูเขี่ยวปุ๊บพอมีกลางหนูก็ยกออก
วันนี้พ่อไม่ใจมาสื่อของอีกนี่
พอแล้วเดี๋ยวไปที่เอง
พ่อรู้ตัวนี่ รู้ไหมว่ายายบุญยายนี่ ต้องรู้หน่อยดิ รู้ยังไม่พอ พักได้นะลูกไม่ถ่ายให้มันตัวโตก่อนเท่าพิการ
ต้อง คิดได้ว่า รถเขาจะไปใต้ไปขวารถเขาจะมาเร็วมาแรงเวลาหนูจะเลี้ยวอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกนะว่าหนูคิดยังไง ว่าจะขับรถด้วยกันนะ
พ่อสั่งมาว่าถ้าเห็นรถเข้ามาก็ให้เขาจอดจอดก่อนนะ
ตัวบางทีก็มาเงินแล้วลูกก็บอกจะเอียงไป เขาก็จะต้นบันพายนู้แบบ ต้มปลากับน้ำแห้งกัน ไปตักเอาไม้แต่ลูกตายัดไปน้ำตักเลยจ้ะ ตรงนี้ แล้วก็ มันมาจะต้มอะไร ทำไมล่ะ
วันนี้ใครเพิ่มเขาเยอะกว่าเขาแล้วนี่ ฮะ
ใช่ลูกปืนเขาเดี๋ยวก็ต้อง
แม่
วันนี้แดดร้อนใช้พลังงานเยอะ
โอ้ยขนาดจะบนแบบคนทำงานเนี่ยเหนื่อยตายเด็กก็ยังบ่าอยู่บนอยู่นั่นแหละนั่งอยู่คนอยู่บ้านก็หาวันอยู่ไม่มีจริงๆเลยจะไม่รีบเดินหาตะลมใหม่ มันอยู่ไม่ถูก
ก็ไปทำงานก็ร้อนแต่ก็อยู่ได้
เดี๋ยวต้องให้เขาไปพาไปซื้อกะละมังที่เขาผสมปูนเลยจ้ะไม่รีจะไหวมานอนแช่ ไม่ไหวดอกจะโลนขนาดนี้
หนูยังหลังแล้วก็นอนเฉย
เห็นเด็กหน่อยลงก็อยากลงก็เด็กหน่อยก็เลยแต่ว่าก็เกรงใจเด็กหน่อยแล้วไม่รีบส่งไปให้เขาพาไป ซื้อมาจากอันนึงจ้ะกะละมังที่เขาผสมปูนเลย
หนุ่มแก่ไม่เอาเจ้านอนแช่ แต่มันไม่ได้ใช้นานแล้ว
ไม่ไหวจริงๆมันร้อนจริงๆหาลมใหม่อยู่อย่างเดียวเลย นั่งศาลาก็ลมแดดก็เป่าเขา ลืมไปยังไงเลย มันตักมาใหม่เดี๋ยวต้องใส่น้ำปลาเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำใส่ข้างนอก
เดี๋ยวหนูดูดหัวนี่สิ
โอ้หนูก็ดูดหัวเป็นนี่ลูก
เสียงดัง กรุบเลย
หนูก็ดูดหัวเป็นนี่
ดูตุ๊กตา
ดูกระตา โอ้ตาหน่อยกินจะดูดนั่นได้ไหมลูก
ไม่เอาหมด
ช้อนโต๊ะ
อร่อยเด้อจ้ะเด้อนี่มาจ้ะ คนไหนยังไม่กินข้าวก็มาเด้อจ้ะ
แล้วจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้แล้วนะจ๊ะก็ พามาดูวิธีการต้มปลา ปลาพี่โยกเรียกปลาขะแยงนะจ๊ะให้
เอาสอง หัวเล
FC ได้รับชมนะจ๊ะว่าวิธีสูตรการต้ม
ย
ปลาของแมรี่เป็นยังไงนะจ๊ะนี่ก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะกินแบบว่า กินแล้วก็อร่อยนี่ก็ไปเพิ่มน้ำแล้วก็ มาอีกชามหนึ่งเลยนะจ๊ะนี่ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่ที่รักที่ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ